ถังขยะ
อะไรอ่ะ
มันดูไงมันตามมาแล้วโบมันเปิดท่อเราได้ไงวะ
ผี สวัสดีค่ะอยู่กับโบวี่ค่ะ
สวัสดีครับ นนท์วันไรครับผม
ไม่มี ไม่ม
นนท์วันไรี นี่นนท์เองไง
ไม่มี
จำไม่ได้เหรอ
ไม่ วันนี้เราจะมาทำอะไร
อย่างเงี้ย เราจะมาเล่นเกมนะครับผมไปลุยเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลากดไลค์กดติดตามเดี๋ยวรอดูกันเลยตามชื่อคลิปเลยนะฮะพร้อมยังพร้อมไหม
เกมอะไรอ่ะ อ้าว ไม่พร้อมไม่พร้อม
เดี๋ยวนนท์จะเล่นเองแล้วเดี๋ยวโบมาจนภัยไปกับเกมแล้วกัน
ไม่พร้อมเพราะว่ากลัวนนหลอกเล่นเกมผี
เฮ้ย
มีผีหรือเปล่า
ไม่มีพี่นะ
ถ้ามีผีจะได้ไปตั้งหลักตรงนู้นก่อน
ทำไมอ่ะ
อยู่ไกลๆอ่ะผีออกมา บอกไม่ผี
ดูจากบรรยากาศสิ
สีแดงๆคืออะไรกระสือเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันนะไปเลยดีกว่าเฮ้ย wake up ตื่นได้แล้ว เฮ้ยเลนดี้ซีเรียสนะเว้ยมีปัญหานิดนึงมันซีเรียสมากเลย แปลผิดขออภัยจริงๆนะเพราะพี่ก็ไม่เก่งอังกฤษนะ <laughs> ดูบอดำหน้ากลัวอะไรอ่ะโอ้ my god เราตื่นแล้วอันนี้กด F เปิดไฟเหมือนเดิม sideways
เปิดไฟต้องกดตัว F เหรอ
yeah
แล้วเปิดใจต้องกดอะไรอ่ะ
กดตัว L ตัว O ตัว V ตัว E
E แบบนี้เหรอ
จิ้มตาแล้วอย่างนี้
<laughs>
เหมือนเราอยู่ในท่อระบายน้ำหรือเปล่ามีบันไดขึ้นไปด้วยอ่ะทีวีใช้งานได้หรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนเป็นละครสมัยก่อนนะครับเตียงไม้ครับเตียงสีแดงเลย
ในถังขยะมีอะไรบ้าง
ถังขยะน่าจะมีเฮ้ย
เฮ้ย เขาทิ้งรูปคนไว้ในถังขยะทิ้งรูปคู่ไว้
คืออะไรอ่ะ แล้วก็หยิบ เนี่ยหยิบแล้วนี่ไง อ้าวไม่ทิ้งแปะไว้สิเหมือนเราจะอยู่ในบังเกอร์แน่ๆเลยนะครับเราขึ้นไปเลยดีกว่าทุกคน
ไม่เอาอ่ะ
ตัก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 เสียงขึ้นบันได
ไม่เอา
เราต้องไปเราต้องมาจนภัยโบวี่อย่าไปกลัว เราอยู่ไหนเนี่ย มืดไปหมดเลยอะเปิดไฟฉายสิครับเราอยู่ในบังเกอร์จริงๆด้วยครับ
ไม่แต่ข้างนอกมันหนาวมาก
เหมือนตอนนี้ เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นคือดวงไฟอะไร
กระสือ
ไปตอนนี้ครับเราต้องออกมาจนภัยแล้วล่ะเราตามแสงมาดีกว่ากด Space Bar วิ่งเร็วนะฮะ แล้วเราออกมาทำอะไรอ่ะ หรือว่ามาช่วยเพื่อนหรือเปล่าเฮ้ย มีวอลมา How you doing there not lot เอ้ยฉันแบบติดต่อไม่ได้อะไรเงี้ยมันหายตัวไปแล้วเอาแล้วเรากลับบ้านยังไงทีเนี้ย
ทำไมไม่ทำตำหนิไว้
<laughs> ทำตำหนิเอาไว้ตามต้นไม้เหรอ เอ้า เราตามแสงไฟไปก่อนแล้วกันอ๋อเราเจอบ้านหลังหนึ่งนะ
เสาสัญญาณ
Yeah
ขึ้นไปเร็ว
เหมือน เราต้องมาซ่อมสัญญาณหรือเปล่านะครับ
รีบเร็วเดี๋ยวผีมา
โอ้ยขึ้นมา โอ้ยเราต้องมาซ่อมสัญญาณนะเดี๋ยวเราจะสื่อสารกับเพื่อนๆไม่ได้นะเพราะเราใช้วอลอยู่
เสาสัญญาณมันน่าจะโดนหิมะบังเฮ้ยลองเปิดสิ ดึงเลย
มันอันตรายอยู่นะ โอเคเรียบร้อยแล้ว
เอ้ามันเด้งกลับเหรอ มันเด้งกลับเธอดึงแล้วมันเด้งกลับ
นี่ไงเพื่อนอยู่อะไร fancy well and working again อีกครั้งนี้มันไม่ติดอ่ะมันจะไม่ได้นะ
ลองขึ้นไปดูข้างบนไหมอ่ะ
ข้างบนสิ
นี่อะไรอ่ะเทปเหรอ <laughs>
เฮ้ยเทป แล้วไงอยู่
ลองไต่ขึ้นไปเลย
So they have good sleep ฉันจะได้นอน
โอ๊ย
เหมือนเขาวอกันเหมือนเขานอนแล้วนะอะไรอย่างงี้มั้งถ้าแปลผิดขออภัย
เอ้า
เอ้าสรุปขึ้นบันไดได้ไหมครับขึ้นไม่ได้ โอเคงั้นเราเอาเทปไปเปิดในห้องเราดีกว่า
แล้วเราจะกลับยังไง
นี่ไงลงไปแล้ว
เอ้า
ทางกลับอยู่ไหนวะ
ไม่เราจะกลับทางเดิมยังไงอะ
น่าจะอยู่ทางนี้นะI'm really so about people doing the
ต้องใช้วุ้นแปลภาษา
<laughs>
ทุกคนต้องใช้วุ้นแปลภาษา
ตอนนี้หลงครับเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงเจนนี่
เฮ้ย
I was in support <laughs> ลงไปได้ไหม
หมุนดิหมุน
Think before a monster เฮ้ยมี monster เหรอ I found the best
นอนกลับเข้าไป
อ่านมั่วแล้วกูทีนี้
ไม่อยากอยู่ที่นี่กลับ
ลงไม่ได้ มันลงไม่ได้วะเอ้ย Nation New Time
นอนลอง กระโด ดขึ้นไปยืนได้ไหมอะกระโดดอะ
โอเคลงได้แล้ว
นั่นไง
เมื่อกี้คุยกันโอเคเราปลอดภัยแล้วทุกคนเราลงมาแล้วเราเทปมาเปิดได้ปะ ไม่ใช่สิ
นนต้องหยิบของที่มี
เราต้องเอาเทปมาทำอะไรอ่ะนี่ไงเทปนี่ไง อ๋อเหมือนเก็บเทปเรื่อยๆเว้ยเพื่อฟังไง
เฮ้ย
ฟังแบบว่าเพื่อค้นหา
เทปอยู่ใต้โต๊ะเขาเห็นนั่น
ไหน เฮ้ยเทปนั่นไงตาดีจังวะ มีประโยชน์แล้วเนี่ยเราเนี่ย โอเค คือเราต้องอ่านเนี่ยคือแล้วเราก็แปลไม่ออก <laughs> ว่าเขาแปลว่าอะไร
แปลว่า
tomorrow
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ tomorrow นะเพราะฉะนั้นครับเราขึ้นไปดีกว่าโบ
ขึ้นอีกแล้ว
ไงต่อเนี้ย
ลองไปทางอื่นบ้างไหมล่ะ
ลองกลับไปที่เดิมก่อนอาจจะขึ้นบันไดตรงนั้นได้น่าจะโยกคันโยกตรงนั้นได้นะเพราะเราเก็บเทปครบแล้วนะครับ เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
มีรอยเลือดแล้วก็มีเสียงคนเหยียบกิ่งไม้ด้วย
นนรีบไปเถอะ
เราไปทางเดิมก่อนดีกว่าเหมือนจะมีเกิดการ monster เนี่ยมาฆ่าเราหรือเปล่านะ
นนรีบขึ้นบันไดก่อน
เฮ้ยมีเลือดด้วยเมื่อกี้มาไม่เห็นวะ โอเคขึ้นไปก่อนได้ไหม เขาวอยแล้วอะ What that
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมมันเปลี่ยนเป็นอย่างเงี้ย
มีคนมาพังไว้ ชิบหายแล้วสัญญาณเราเริ่มจะขาดหายแล้วล่ะประมาณเนี้ยเหมือนมันมาพังอ่ะดูดิ พังหมดแล้วสัตว์ประหลาดพังหรือเปล่า ลงไปดูแล้วกัน เฮ้ยมีเสาหนึ่งนั่นไงเห็นปะ
เออเสาหรือว่า
<laughs> เสาหรือว่าตา monster วะเราต้องไปดู มันหายไปแล้วอะ ไป เราไปดูแล้วกันนะ
อุ้ยชน
อ๋อเป็นกรง เราไปไม่ได้แล้ว
ลองเดินตามกรงไปเรื่อยๆสิ
ตามกรงไปเรื่อยทีเจออะไรเปล่า
ขอบกรงอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง เป็นทางออก
อุ้ย
เปิดสิ เขาวอมาอีกแล้ว Are you outside my bunker? นี่คุณจะออกมาจากบังเกอร์มืดชิบหายแล้วเปิดไฟก่อนเอา flashlight I saw flashlight the door she can spoke in your bunker
เร็วๆสิพูดเยอะจะเข้าประตูแล้ว
เข้าไม่ได้อะโบ
ใช่ของเราเหรอโอเค
ใช่แล้วเปิดทีวีทิ้งไว้ด้วย มาออกไปดีกว่า
ออกไปไหนอ่ะ
เนี่ย Are you by my door not you ไม่ใช่คุณ Fuck that not เหมือนมีอะไรไปอีกบังเกอร์หนึ่งอ่ะมันเกิดปัญหาขึ้น
ใช่
เหมือนมีใครมาเคาะประตูอะไรประมาณนี้ป้าแล้วแบบไม่มันแล้วมันไม่ใช่คุณน่ะเหมือนว่าเหมือนมีอะไรมาโจมตีพวกเราอยู่ตอนนี้
ปิดทีวีก่อนไหม
ตัวนี้เหมือนเพื่อนเขาอ่ะ
สัญญาโดนตัดไปแล้ว
เออ
วิทยุ
ไฟก็ไม่ติดเราต้องหนาวตายที่นี่แน่เลยว่ะ
ไม่ใช่หนาวตาย
ทำไมฮะ
เราก็จะหายใจไม่ออกด้วย
เออเพราะเราไม่มีอากาศขึ้นไปดูซิเกิดอะไรขึ้น
เราต้องออกไป
Oh my god
มันล่อให้เราออกไป
ใช่
มันล่อให้เราออกไปนนระวังนะ
ไฟดับหมดแล้วดูดิ ไป เสาอากาศอยู่ตรงนั้น เฮ้ย
ไม่เอาแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เอาแล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่เหมือนมันอยู่คนละทางนะโบนี่ไงเลือด นี่ไงเก็บเทปก่อน
เทป
เราจะได้ข้อมูลตอนแรกมันไม่มีเลือดตรงนี้นะอ่ะเราไปดูเสาอากาศเหมือนเดิมว่าเราจะซ่อมมันได้ไหมทีนี้ อะไรวะไฟจะดับหมดแล้วอ่ะ อ่ะขึ้นไป
นนเราจะโดนล่านะถ้าเราออกมา
มีโดนไม่มีอะไรหรอก มันก็ยังพังเหมือนเดิมอ่ะ
ดูเทปตามพื้นด้วยนะ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ บังเกอร์เพื่อนเหรอ กล่องอะไรวะ
กดเร็วกดเร็วกดกด
บังเกอร์ของเพื่อนหรือเปล่า ขอดูรอบๆก่อนมันคืออะไรนี่ airdrop หรือเปล่าใช่ไหม
ไม่รู้กดดิ
เออกด มันคือเครื่องปั่นไฟ
เฮ้ยเทปเทปเทปเก็บ
มันคือเครื่องปั่นไฟแน่ๆเลยใช่มันคือเครื่องปั่นไฟโบวี่นี่ไงมีสายไฟแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
นอนอะไรอ่ะ
อ๋อมึงตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย Enderman ถูกแดกไปแล้ว ถูกแดกแล้ว
ผีเบด
ถูกแดกแล้วอยู่ในท้องมันเรียบร้อยแล้ว
ผีเบด
อ๋อนี่ไงรอยเลือด
ไม่ตอนนี้เราเป็นวิญญาณ
วิญญาณอยู่เหรอโอเค เพราะฉะนั้น เราหนีผีดิ หนีดิหนีดิ
เราต้องเก็บเทปให้ครบนนถึงจะรอด
มันยังเดินอยู่เลยเสียงมันยังอยู่รอบๆเลย
ก็คือถ้าเห็นตาสีเหลืองต้องวิ่งไปอีกฝั่งโอ๊ยมาแล้วหนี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 
ว้ายปิดไฟต้องปิดไฟต้องปิดไฟปะปิดไฟต้องปิดไฟต้องปิดไฟปะถึงจะรอดอ่ะ
หนีต้องหนี
ขึ้นข้างบนสิครับรออะไรอ่ะ <laughs> มันตามมาไม่ได้หรอก ไหนวะ มันก็มาสิไอ้หน้าโง่ <laughs> มันตามมาไม่ได้หรอกเราอยู่ข้างบนแล้วโบ นี่แหละนี่คือ monster ที่มันป่วนเรา เราต้องทำยังไงถึงจะชนะล่ะทีเนี้ย เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมันขึ้นมาได้ไงอ่ะ
มันตัวสูงมันเป็นผีเปรต
มันขึ้นมาได้ไงวะ แม่งตามมาไม่ได้หรอกเราอยู่ข้างบนแล้วโบ แม่งเลย เอาใหม่เว้ยเฮ้ยไม่เป็นไรเราหล่นมา
มิวของอีก
มันมาอีกแล้ว หนีลงบังเกอร์สิครับรออะไรเราต้องวิ่งวิ่งวิ่ง นู่นไงบังเกอร์เราดูซิว่าลงไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะตอนนี้เราสู้อะไรผี monster ไม่ได้เลย บอดอ้าวไฟติดแล้วเป็นไง
เสียงอะไรอะ
มันกดเนี่ย มันจะให้เปิดท่อนั่นแหละ
ลองเปิดกล่องดูไหมว่ามีของอะไรหรือเปล่า มันสามารถเปิดได้เปล่า เฮ้ยเทป
เฮ้ยเทปเจอเทป
ข้างในมีเทปเปล่าข้างๆเมื่อกี้ซอก
ถังขยะ
อะไรอะ
มันดูไงมันตามมาแล้วโบมันเปิดท่อเราได้ไงวะ
ผี ผี
กูมุดท่อหนีก่อน
นนไปปิดกระจกก่อนนะข้างบ้านเสียข้างบ้านตื่นหมดแล้ว
ไม่เป็นไร
ข้างบ้านจะตื่น
มาแล้วเดี๋ยวข้างบ้านตกใจเป็นห่วงตามรอยเลือดไปแล้วกันน้องเพื่อนสบายมันฟักเกอร์ จ้าเอ๋ นี่ไงรอยเลือดเลยครับ ให้ follow ครับตามรอยเลือดไป
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
อาวุธไว้อาวุธ
อาวุธ ไม่เมื่อกี้มีลูกกระสุน
ลูกซองเหมือนเพื่อนสู้กับผีเราเก็บไม่ได้อะโบเพราะฉะนั้นเราตามรอยเลือดคนที่แบบเหมือนเขาสู้กันน่ะแล้วเขามาตายตรงนี้แน่ๆเลยอะตามไปก่อนละกันนะตอนนี้
เราจะไปรังมันหรือเปล่ามันคาบไปที่รัง
อ๋อเขาจะออกจากที่นี่ไง ไปออกจากที่นี่กัน
อุ้ย
อุ้ยรอยเลือดไปเลยออกแล้ว
ออกได้แล้ว
โอเคนี่คือบังเกอร์ของเพื่อนแน่ๆเลยเห็นป่ะ แล้วมันเป็นทางออกไปด้วยอ่ะ นี่ไง โอ้ยเขาก็ยังโดนรอยเลือดอีกอ่ะ
อุ้ย
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ แล้วศพเขาอยู่ไหนอ่ะ
เปิดไฟเปิดไฟกดเปิดไฟ
ไฟดับมันตัดไฟอีกแล้วอ่ะโอเคเราตรงตามอุโมงค์ไปเรื่อยนะเหมือนคนนี้เขาก็พยายามจะออกจากที่นี่เหมือนกันเว้ย Dark under your skin Dark ความมืดแล้วก็เลือดเลสสีแดง เราตรงตามไปเรื่อยๆดีกว่า แล้วเขาไปตายที่ไหนอ่ะ
ไม่เอาอ่ะอุ๊ย นอนเก็บดิ
นี่อะไรวอเขานี่ไงเอ้า
มืดนี่ไงวอเพื่อน
behind you ข้างหลังเรา แล้ว เราคุยอยู่กับใครวะเนี่ย นี่เราคุยอยู่กับใคร เราด้านไงศพเพื่อนตายไปตั้งนานแล้วแล้วเราคุยอยู่กับใครเฮ้ยมันเดินไปไม่ได้แล้วอะมันให้หันหลังอะ behind you ข้างหลังคุณอะพร้อมยังโบ ทุกคนพร้อมยัง
ตกหัวตกเก้าอี้
เรารู้อยู่แล้วว่าเราเจอเราต้องแวกวิเวตกใจแน่ๆเลย
โบกลัวหงายหลัง
เราต้องเตรียมความตกใจเอาไว้เราต้องสู้กับมันแข็งตาดูเงี้ยเกมมันทำมันไม่น่ากลัวหรอกดูนะพร้อมนะโบดูดิ
โอเค โอเค
ดู
เธอเข้าไปดูใกล้ๆ
หนึ่ง นี่เพื่อนเราศพตอนนะหนึ่ง สอง
วิ่งเลยนะกดปุ่มวิ่งไว้
สาม ชิบหายแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้ว
เราต้องเตรียมความตกใจเอาไว้เราต้องสู้กับมันแข็งตาดูอย่างเงี้ย เห็นไหมไม่เป็นไรหรอก
เธอกรีด
จบแล้ว
เธอกรีด
หรอ ขออภัยในเสียงดังด้วยนะทุกคนนะมาอันนี้ก็จะมาเบาสมองด้วยการเราจะมาตกปลานั่งเรือชิวๆตกปลาอะไรแบบนี้
ใช่
โอเคตอนนี้เรือได้ออกจากท่าเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะไปตกหมึกหาปลากันดีกว่านะโบวี่
อันนี้คือโคมไฟ
ใช่โคมไฟ ตกปลาความตกปลาโบวี่ตกไหมกดคลิกปุ๊บกดค้างไว้
โตเขาตกเอง
ค้างปุ๊บมันจะปกดอีกทีนึงมันจะกลับมาอ่ะหันมาสิ ไม่ใช่ปลาอยู่ตรงขวามือหาปลาสิลูกข้างหน้าสิลูก
ขอเหวี่ยงแรงๆก่อนนะ
โอ้โหไปไหนวะน่ะ
นางไงไก่ปะล่ะ
นี่นั่นมันหลังเรือนี่ นั่นไงปลาเต็มไปหมดเลย คลิกกลับมา
อ้าวได้ไหม
ไปให้ตรงดิลูกไปให้ตรงอ่ะ ไป ไม่ได้สักตัวทีนี้ไม่ได้แดกทีนี้ <laughs> ไอ้โบวี่ตกปลาไม่ได้แดกทีนี้
เอาไม่โดนอ่ะ
ไปอ่ะ กลับมาอ่ะได้มาหนึ่งตัวแล้วทีนี้ อ่ะอีกตัวนี้ตัวนึงไป ไป ได้มาตัวแล้วข้างหน้าเต็มเลยข้างหน้าใส่มีไหม ไป โอเคเป็นไงเกมนี้
อืม
ชิวๆตกปลาชิวๆง่ายๆ
อืม
เอามา เอามาเป็ดเป็ด
อุ้ยอันนู้นอะไรอ่ะ
เป็ดเป็ดเป็ดเอาเป็ด <laughs> เอาเป็ดตกเป็ด เอาไม่ได้แดกแล้วเป็ด
มันไม่ถึงอ่ะ
สูงสูงนี่สูงสูงอ่ะ
ทำยังไงนะ
สูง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 ไปปิ้ว มานี่มาไม่ได้แดกทีเนี้ยไม่ได้ทันกินนะ
<laughs> อยากกินเป็ดย่าง
ปิ้วเอามาหนึ่งตัว
ไม่เอาเอาเป็ดอยากกินเป็ดย่าง
ปิ้วเป็ดไปไกลแล้วปิ้วไปไกลแล้ว
ไม่เอา เธอว่ายลงไปดิ
นู่นไงเป็ดอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งเป็ดเป็ด
เขาถีบเธอตกเรือนะ
เฮ้ยอย่าถีบกันสิ
ไปว่ายน้ำไป
เอาเป็ดมาเป็ดมาเพื่อโบวี่เป็ด เอาปลาเป็ดเอ้ยเอาเป็ดมา
เอ้ยจะถึงแล้ว
ได้เป็ดมาแล้วเว้ยได้ขวด
หุยหุยเก็บเก็บเก็บ
เอาไปทำอะไรอะขวด
ฮะกินน้ำส้ม
ขายขวดอ๋อ นู่นไหนตัวหนึ่งอะ มา ฝั่งนี้มีอะไรบ้างอะไม้เอาขวดขวดเอา
เอาขวดเอาขวด เก็บให้ได้เยอะที่สุด
อ่ะปลาเอา
เอาปลาด้วยเอาปลาฉลาม
อ่ะ นู่นไหนนู่นไหนเอานู่นน่ะเฮ้ยมันน่ะอุ้ย
เฮ้ยนนดูดินนตกดิเฮ้ยคน
อุ้ยศพ
ศพ
What the ศพเน่าแล้วด้วยอ่ะ แล้วอืดแล้วด้วยหิวแดกแม่งอุ้ย อุ้ย อุ้ย อะไรวะเนี่ยเป็ดเอาเป็ดก่อน เป็ด
รอก่อนดี
แวก
<laughs>
<laughs> เอาแวกแวก สำลักเลยเอา
เอาเขาขอตดบ้าง
ตกไปชมบรรยากาศชิวๆแล้วกัน จะได้แดกไหมเนี่ยตอนเนี้ยโบตกอ่ะจะได้กินสักตัวไหม อ่ะได้แล้วเว้ย อ่ะนู่นนะมาดิตัวนึงอ่ะ เฮ้ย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 อะไรใหญ่แล้วนู่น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 
เฮ้ยเรือ
นั่นไงเรือล่มว่าแล้วสูงสูงหน่อยดิสูงสูงหน่อย อุ้ยตกไม่ได้เรือมัน
อุ้ย
บ้ามันใหญ่เกิน <laughs> ว้ายเรือล่มไปแล้ว
ลงไปแล้ว
เฮ้ย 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 ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ชอบตกปลานักใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
นอนอะไรอ่ะเดินไปดูหน่อย
เดินไม่ได้ขยับไม่ได้ ปลา อะไรอ่ะตัวอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย What the fuck no what อะ เกมอะไรวะ
เลิกบ๊ายบายทุกคน
เกมอะไรวะยังงงอยู่เลยคือเกมอะไรวะ
ไปก่อนนะ ไม่รู้ไปแล้ว
ไปไหนอะ
สงสารคนดู
ยังงงอยู่เลยคืออะไรเนี่ย <laughs> ผีอะไรวะ
ผีปลาหมึก
โอเคทุกคนบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ